ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้นะคะ ช่วงนี้ระวังนิดหนึ่งนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางจะได้โชคได้ลาภ จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นหลายๆคนมีโอกาสได้ย้ายงานย้ายบ้านหรือปรับเปลี่ยนตำแหน่งในองค์กรในที่ทำงานนะคะ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือถูกโปรโมท มีผู้ใหญ่คอยส่อง คอยดูผลงานของคุณอยู่นะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพ ระวังหกล้ม ระวังขารายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ หลายๆคนช่วงนี้อยากจะไปบวชชีพราหมณ์ อยากจะไปจำศีล อยากจะไปทำบุญนะคะ ในช่วงนี้ระวังสุขภาพของตัวคุณเองและคนในครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหานะคะ มีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาล สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ หนึ่ง สอง สอง นะคะ แล้วก็ ห้า สอง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ